ครับผมกับสวัสดีครับ FC ช่องคนรักเกษตรทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาอยู่ทุ่งนานี่มาอยู่ทุ่งนาเหมือนเดิม นะครับมาอยู่ทุ่งนาคือเก่า จะมารีวิวเครื่องสูบน้ำ นี่นะครับ เป็นเรือสูบน้ำ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าเขาใช้งานแบบใดนะครับใช้งานดีนะครับสำหรับคนที่อยากรดผักนะครับ อยู่ตามรอบ คันคูสระ นะครับ ที่บ่มีต้นไม้ขวางนะครับ มันสามารถรดได้แบบสบาย นะครับ รดได้แบบสบาย นี่ผมซื้อมาหลายเดือนแล้ว แต่ผมบ่ได้รีวิวให้เบิ่งจักเทื่อนะครับ บ่ค่อยได้รีวิวให้เบิ่ง นะครับใช้ดีนะครับใช้มาน่าจะประมาณ2 เดือนแล้ว สามารถรดต้นไม้รอบสระได้สำหรับพื้นที่ที่เฮาบ่มีไดนะครับบ่มีไดรดน้ำต้นไม้หรือว่าบ่มีไฟฟ้านะครับ ผมแนะนำเลยตัวนี้ นะครับ เขาบ่ได้จ้างมารีวิวนะครับบ่ได้จ้างรีวิวแค่ว่าเอามาแนะนำให้เพื่อนๆในช่องคนรักเกษตรได้เบิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ครับอันนี้ก็เป็นเรือสูบน้ำนะครับ ผมสั่งมาในเว็บ หนึ่งนะครับ เว็บ Shopee นะครับนี่ก็ เป็นยี่ห้อตามนี้แหละครับถ้าอยากรู้ก็เขาไปเลือกเบิ้งเครื่องนี้เป็นเครื่อง4จังหวะนะครับ นี่เป็นเครื่อง4จังหวะ ก็ใช้งานดีน้ำแรง แต่ว่าส่วนท่อตรงนี้เอามาดัดแปลงใส่เอา นะครับ เพราะว่าเขาจะให้เป็นท่ออ่อนมา ท่ออ่อนเขาจะเสียบใส่ท่อดำๆนะครับท่ออ่อนก็ให้มาเสียบใส่ท่อดำๆตัวเนี้ย แล้วมันท่อประมาณนิ้วหรือว่านิ้วสองนี่แหละครับสายยางที่เขาให้มา มันอ่อนนะครับถ้าผู้ใดซื้อมาแนะนำว่าเฮ็ดเหมือนผม นะครับซื้อ สายยางมาส่วนตรงนี้เขาก็มาดัดแปลง นะครับ เอาท่อมาใส่ นะครับท่อตรงนี้ น่าจะท่อนิ้วสองนะครับท่อนิ้วสองเสียบเข้าไปใส่ตัวดำๆแล้วก็ทากาวไว้แล้วก็เป็นข้อต่อ ตัวเมียนะครับ ตัวนี้เป็นข้อต่อตัวเมีย เดี๋ยวก็เป็นข้อต่อตัวผู้สำหรับมาหมุนใส่กันนี่เดี๋ยวหมุนออกให้ดู นะครับ นี่มันหมุนได้แบบนี้นะครับ พอดีจับมือเดียวนะครับ มันหมุนบ่ถนัด นะครับ หมุนใส่กันไว้แบบนี้ยามมาออกเขาก็ถอดแค่ตัวนี้ออก เก็บเรือไว้ เอาเขาเก็บเรือไปเขาล่ม หลังจากนั้นเวลาเขาใส่งานเขาก็เอามาหมุนใส่ นะครับ แล้วพวกนี้ก็ตอกมาเป็นท่อรถเพื่อที่จะมาใส่ท่อหกหุน นะครับท่อหกหุนแล้วก็มาใส่สายยางพวกนี้ก็ทากาวไว้ดัดแปลงเอานะครับดัดแปลงเอาเพราะสั้นแต่ท่อที่เขาแถมมาน่ะมันรู้สึกว่ามันอ่อนมันลากสายไปบ่ได้ นะครับแล้วมันเป็นสายไง นะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวการใช้งานให้ดู นะครับ ตอนใดมาเขาก็มาเติมน้ำมันเครื่องใส่ นะครับเขาไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องมาให้เขานะครับ เติมน้ำมันเครื่องใส่1ขวดกระทิ่งแดง นะครับ1ขวดกระทิ่ง1ขวด M100 นะครับ1ขวด M100 นะครับเติมน้ำมันเครื่องใส่ แต่ว่าเครื่องรุ่นนี้แนะนำ นะครับเขาทำเครื่องมา คือเขาเอาหัวเครื่องเอาด้านลูกสูบนะครับมาไว้ด้านตรงที่มันเป็นด้านตั้งปกติคนเขาจะยกขึ้นตั้งแบบนี้นะครับอันนี้บ่แนะนำ มันต้องยกขึ้นด้านนี้นะครับ เอาด้านแหลมๆเนี่ยลงเพราะสั้นน้ำมันเครื่องนะครับมันจะเข้ามาอยู่ตรงหัวลูกสูบด้านนี้แล้วมันจะสตาร์ทยากบางที่ก็สตาร์ทบ่ติดเลยหรือว่าสตาร์ทขึ้นควันเต็มนะครับควันเต็มเลย ครับซื้อมาใหม่ๆบ่รู้นะครับซื้อมาใหม่ๆบ่รู้ ยกขึ้นด้านนี้นึกว่าจะตั้งได้นะครับเอาทางก้นเนี่ยตั้งปรากฏว่าน้ำมันเครื่องท่วมลูกสูบ นะครับก็ต้องมาแข้งลงมาหันลงด้านนี้นะครับไว้เป็นคลื่น2คลื่น นะครับให้น้ำมันเครื่องมันไหลลง ถึงสตาร์ทได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อ แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อหลายๆท่านซื้อมาแล้วมากลับด้านมายกผิดด้านนะมันสตาร์ทบ่ติด โอเคเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับ การใช้งานก็บ่ยาก ก็บ่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับมีแค่คันเร่ง ตรงนี้นะครับคันเร่งก็เปิดไว้นิดนึง หลังจากนั้นก็กด ดึงนะครับดึงให้มันติดส่วนสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์กดเพื่อที่ปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทมือเดียวติดบ่ เวลาสตาร์ทนะครับก็ให้แยกน้ำมันนำ จะมีตัวแยกน้ำมันหรือว่าดึงโช้คตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ถ้ามันติดแล้วว่าเป็นหยังก็ ปิดไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทก่อน อ๋อนี่ควันนะครับควันขึ้นแบบนี้เลยเพราะว่าผมยกมาเรา เวลาเขาหิวนะครับเขาหิวมาด้านนี้มันจะต่ำกว่า นี่ อันนี้ก็เฮ็ดให้สตาร์ทยากบางที่ เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ควันขึ้นเลย เอาติดตัวน้อบาทนี้ ควันออกเลยครับผมยกมาเมื่อกี้ ครับหลังจากที่ดึงสตาร์ทบ่ติดเมื่อกี้นะครับก็เลยเปิดดูน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว มาบอกข้อควรระวังก่อนนะครับ เวลาเฮายกเครื่องนะครับ ปกติผมกับเมื่อกี้ผมก็สูบอยู่ดีๆผมยกมาคือหิวมานะครับ เวลาเฮาหิว ด้านนี้มันจะลงต่ำนะครับด้านเนี่ยที่ผมว่าหัวเครื่องเนี่ยมันลงต่ำเมื่อกี้ก็น้ำมันท่วมหัวเทียนนะครับน้ำมันเครื่องท่วมหัวเทียน แนะนำว่าท่านใดที่จะซื้อ นะครับแนะนำให้หัวเครื่องนะครับให้ซื้อรุ่นที่หัวเครื่องอยู่ด้านหน้าเรือเขาเรียกหน้าเรือบ่ครับด้านแหลมๆนะครับนี่ให้หัวเครื่องนะครับหัวเครื่องก็คือตรงส่วนที่เป็นเครื่องให้อยู่ด้านหัวเรือ ส่วนที่เป็นถังน้ำมันให้มาอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้แนะนำเลย นะครับเป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งนะครับ ถ้าผู้ใดที่จะซื้อผมแนะนำเลยนะครับให้ด้านถังน้ำมันเนี่ยมาอยู่ด้านหลัง ให้ตรงหัวเครื่องนะครับด้านเครื่องเนี่ย มาอยู่ด้านหน้าเวลาเฮาหิ้วขึ้นนะครับหรือว่าเวลาเฮาลากขึ้นจากน้ำเนี่ย สายมันจะขึ้นก่อนนะครับสายมันจะขึ้นก่อนทันที พอสายขึ้นก่อนน้ำมันดันไปด้านหลังทันทีเลยนะครับ น้ำมันมันจะดันเข้าไปหาลูกสูบนะครับแค่ยกมาเมื่อกี้ยังบ่ติดเลยมาม่างออก แกเบิ่งหัวเทียนน้ำมันท่วมน้ำมันเครื่องท่วมอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อควรระวังเลยถ้าผู้ใดที่จะซื้อมาใส่นะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ถอดออกเบิ่งน้ำเต็มหัวเทียน นะครับคือ เวลาเขายกสายขึ้นนะครับน้ำมันมันจะไหลมาทางหลังทันทีเลย นะครับอันนี้ข้อควรระวังที่ท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้วอยากจะซื้อนะครับก็ เป็นข้อควรระวังแล้วก็ขอแนะนำว่าให้ซื้อ ให้เครื่องมันอยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้เป็นด้านก้นก็ให้ถังน้ำมันนะครับมาอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองเครื่องให้เบิ่งก่อนครับ แล้วก็ตอนนี้คือมีควันออกพร้อมนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันเข้ามาในหัวเทียนส่วนหนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู เนี่ยควันออกเลยนะครับ ควันออกเลย เนี่ยปล่อยโยนลงไปในน้ำเลยนะครับ เนี่ยส่วนด้านบน น้ำออกแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เป็นสายยางที่ต่อขึ้นมาจากเรือนะครับ แต่เรือนี่ยังควันออกอยู่นะครับเพราะว่า น้ำมันเครื่องมันเข่านะครับ นี่แต่ว่าน้ำอันนี้ผมเร่งนิดเดียวนะครับ นี่ดูน้ำนะครับ น้ำอย่างแรงเลย นะครับคือรถพักได้สบาย นะครับ รดผักได้สบายอันนี้ผมบ่ได้เร่งแรงนะครับ เร่งเบากว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ผม เร่งอยู่ประมาณ1/4นะครับเร่งอยู่ประมาณ1/4นี่ก็ถือว่ารดน้ำผักได้สบาย นะครับคือเขาจะลากไปไหนก็ได้นะครับ เขาจะลากไปตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวจะลงไปเร่งเพิ่มให้ดู นะครับดูน้ำนะครับถ้าเร่งแห้ง ครับนี่ น้ำยางแรงเลย ไปพอ อันนี้เร่งนิดเดียวนะครับ อันนี้เร่งนิดเดียว อันนี้เร่งแค่นิดเดียวนะครับ สามารถรดน้ำผักได้สบาย เอาก็ต่อสายออกมาแบบนี้นะครับ ต่อสายมายาวๆเลย นะครับประมาณ10 เมตรก็ยังได้นะครับ แต่ว่าท่อเขาส่งได้ไกลมากนะครับหลายเมตรอยู่ รดน้ำผักได้สบาย นะครับ อันนี้เร่งนิดเดียวนะครับ ก็มีสิ่งที่แนะนำมีข้อควรระวังก็อยู่นิดนึง ก็คือ การยกนะครับการยกเรือ เพราะว่ายก บ่ถูกด้านน้ำมันเครื่องมันท่วมหัวเทียนนะครับเพราะว่าเครื่องรุ่นนี้ ผมซื้อมา มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ มีอยู่สองแบบแบบหนึ่งก็คือเหมือนกับที่ผมบอกถังน้ำมันเขาจะไปอยู่ด้านก้น นะครับอันนี้ถังน้ำมันมาอยู่ด้านหน้าพอยกขึ้น ย่ามใดกี่น้ำมันไปถ่วมย่ามนั้นนะครับน้ำมันเครื่องไปถ่วมตลอดเลย ข้อเสียมากๆนะครับ ข้อเสียมากๆเลยผู้ใดที่ซื้อระวังนะครับ ระวังแล้วก็ซื้อเอารุ่นที่มันดีกว่านี้นะครับที่มันหันถูกด้านนะครับ อันนี้ต้นแมงลักผักอีตูนี่ผมเอากิ่งมาเสียบเอานะครับอันนี้ผมไม่ได้ปลูกเลยผมเคยทำคลิปอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายพอดีสระมันพังลง ตรงนี้นะครับผมเฮ็ดไปริมสระแล้วสระมันพังลงผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอันนี้เป็นกิ่ง ต้นแมงลักที่เอากิ่งมาเสียบนะครับหักเอากิ่งเนี่ย นะครับเอาแค่กิ่งมาเสียบ ส่วนตรงนี้เป็นมะเขือยักษ์ มะเขือลูกใหญ่ ครับอันนี้ก็เป็นคลิปมารีวิวนะครับเครื่องสูบน้ำ แบบลากนะครับเครื่องสูบน้ำแบบ เรือนะครับเราสามารถลากไปไหนก็ได้รอบสระเลยนะครับ ลากไปไหนก็ได้รอบสระน้ำแรงดีอันนี้เปิดเร่งแค่นิดเดียวนะครับเขากด พุ่งไปย่างไก่ นะครับ รดน้ำได้สบาย รดน้ำต้นไม้ได้สบาย สำหรับพื้นที่ที่อยู่สูง นะครับบ่มีน้ำ นะครับบ่มีไฟฟ้านะครับที่จะปั่นใด ก็แนะนำว่าซื้อเรือสูบน้ำแบบนี้ก็ดีนะครับ โอเคถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมนำ ตอนนี้ ควันหายไปแล้วครับ ควันที่อยู่เครื่องเมื่อกี้น่ะหายไปแล้วเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันปกติแล้วนะครับเนี่ย มันมีควันแล้ว ก็ทำงานในปกติ แต่ถ้าเรายกขึ้นที่ย่ามใดนะครับยกขึ้นย่ามใดเป็นย่ามนั้น เดี๋ยวผมจะลากรอบสระให้เบิ่ง